มาฝั่งนี้เลยโอ้ยนี่เสือไม่ได้หรอกเสือ
เออ มันขุดอยู่ครึ่งชั่วโมงแล้วนี่ เป็นไรเสือ
เสือ นี่รูมันทะลุฝั่งนี้เลยเสือ
หนีไปแล้วล่ะเสือเอ้ย
นี่
มีอยู่เหรอ มันขุดอยู่ตั้งนานแล้วเนี่ย
โอ้ย นี่รูมันทะลุโอ้หวยมันนี่เต็มเลยนี่
ดู
โอ้บ่วงมาใส่ก่อน ไม่ได้หรอกเสือ นี่มันอยู่ฝั่งนี้ เฮ้ย
มันมีรูทะลุไปฝั่งนี้
นี่ เต็มเลยนี่ นี่ นี่
โอ้ยมันแต่ขี้หนู
เดี๋ยวยืนเอาบ่วงมาดักตรงนี้ นี่
ดูนี่ไปแล้วล่ะเสือนี่นี่นี่ดู
นี่ เอาบ่วงมาก่อน เสือมาอยู่ฝั่งนี้
มีเหรอเสืออ่ะ ดู เออ มันติดรูแล้วเสือ ดู มีไหมล่ะเสือ
มาอยู่นี่
ใช่มันเก่งจังเลยเสือฮะมันรู้ภาษาจังเลยฮะ ไม่ยอมเลยเหรอเสือ ไหนมันมีตรงไหนอีก อ๋อเอา พอดินติดหน้าเขาก็จะเอาไป <laughs> ล้างหน้าก่อน มีไหมเสือมีไหม ดูสิทำไมเสือ คูเหรอ ดู ได้ไหมล่ะเสือ เฮ้ย
ไม่ได้หรอกเสือ ออกมาฝั่งนู้น
ดู เจอไหมล่ะเสือ ไหนแม่ดูสิ ไหนแม่ดูก่อน เสือแม่ดูสิ ไหนมันเป็นรูยังไงแม่ยังไม่เคยเห็นเลย มันจะลุกไปฝั่งนู้นเสือมันไม่มีหรอก มันไม่กินอยู่หรอ มันหนีไปทางนู้นนะ อืม โอ้ ดูสิ เดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวแม่ค่อยมาถ่ายใหม่นะเสือนะ นี่พี่จอมยุทธก็มาดูด้วย
หายใจไม่ออก
อ้าวอ้าว
ไอ้หมีมาช่วยเสือหน่อยเร็วเร็ว
บอกหมีที่ว่ามันอยู่ทางนี้ก็มีจอมยุทธ
หมี หมีหมี หมี นี่นี่หมี นี่ ไป
<laughs>
ไปไปไป
โอ้หมีไม่ได้เรื่องเลย
หมีไม่ได้เรื่องเสือได้เรื่อง
จอมยุทธมาบอกไอ้เสือใหม่ว่าหนูมันหนีออกไปทางนู้นแล้วลูก
เสือหนูไม่หนีออกไปทางนู้นเสือ ก็ หมีก็มานั่งเป็นกำลังใจให้เสือเนาะ
อืม
นั่งเล่น กินข้าวกินหญ้า หมีก็ช่วยหาแต่ว่าจะอยู่ตรงนี้แล้วมั้ง
เจอไหมล่ะได้ไหมล่ะเสือ ระวังตกน้ำนะจอมยุทธ ตกน้ำตกน้ำ
ไม่ตก เสือมันยังไม่ตกน้ำเลย
อือหือ ดูสิมันมุดไปหายใจออกไหมเนี่ย
หายใจออกหายใจง่ายมากอยู่นี่
ไหนดูสิโห นอนตาย
เสือออกมาดิ มันหายใจไม่ออกมันทำยังไง ไอหมีมันเป็นอะไร
ดู หน่วยให้กำลังใจ ออกมาแล้วไป
ออกมาแล้ว ไอ้พวกนี้เดี๋ยวเสือมันเดี๋ยวดูมันก็กลับมา
อืม
และ ไม่เป็นกำลังใจไหมเนี่ย
<laughs> เนี่ยเนี่ย น่ะน่ะสู้นะหนูสู้นะเออ
ตบหน้าทีมันเอามือ
อ่ะเดี๋ยวเสือบอกเสือเหนื่อยเดี๋ยวเสือก็มาขุดใหม่เดี๋ยวดูดิว่าจะได้ไหม
ขุดตอนกลางคืนได้ไหม